มาแล้วมาแล้วครับ มื้อนี้เนาะ นี่ ขาหมู ขาหมูกะ ซื้อมาเนาะเขาสับชิ้นใหญ่ๆเดี๋ยวค่อยไปหั่นสับเป็นชิ้นน้อยๆอีกทีหนึ่งเนาะ นี่กะ เครื่องต้มยำครับ มะข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้นหอม นี่หอมกระเทียมเดี๋ยวมาใส่ครับผักชีจีน นี่กับพริกสุกใส่ลงไปน้ำทำกินแซ่บๆง่ายๆแบบบ้านๆตั้งหม้อน้ำเริ่มร้อนครับนี่ใส่เกลือลงไปจักหน่อยเนาะ พอจะได้รับคาวขาหมูพอเขามีกระดูกหมูนี่ กระดูกขาหมูนี่เขาจะมีกลิ่นคาวใส่เกลือนิดนึง น้ำเดือดร้อนๆพอดีเลยใส่เครื่องต้มยำลงไปหัวข่าตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมแดงหัวกระเทียมนี่ ใส่เต็มๆจัดเต็มๆชอบสมุนไพรมีคุณภาพมีประโยชน์อยู่แล้วครับนี่ ใส่เยอะๆนู่นเหลียวเต็มนาหม้อเลยครับนี่ สมุนไพรบ้านเราครับ น้ำเดือดขึ้นมาอีกรอบ ใส่ชิ้นขาหมูลงไป ทำเป็นชิ้นพอดีปากพอดีคำ เต็มปากเต็มคำบ่น้อยเกินไปเนาะ รุ่นแล้ว บ่ต้องคนครับ แล้วกลิ่นคาวเขาจะออกเกินไป เอาไว้อย่างนี้แหละเปิดไฟแรงๆครับนี่ให้น้ำเขาเดือด จนชิ้นขาหมูนี่ เริ่มที่สุกข้างนอกสักหน่อยเนาะ ถ้าบ่อยากให้คาวหลายก็ ตักเอาฟองออกสักหน่อยนี่ ฟองเข้มๆนี่ พอมีกระดูกหมูกระดูกขาหมูน้ำเนาะ ความคาวนี่เขาจะขึ้นอยู่กับกระดูกนี่แหละครับนี่ ตักความคาวออกสักหน่อย ถ้าชอบนัวๆก็ ตักออกนิดหน่อยบ่ต้องตักออกเบิดก็ได้ นี่ ส่ำนี่พอดีครับ มาเปิดไฟแรงมาพอประมาณละรีไฟกลางๆครับที่นี่ นี่เอาพอดีแต่ต้มให้นานๆจักหน่อยเนาะประมาณสัก นู่นแหละครับ ยี่สิบกว่าสามสิบนาทีนู่นแหละเพราะว่าหนังหมูเขาจะได้เปื่อยเปื่อยพอกินเนาะเพราะว่าขาหมูนี่เขามีความเหนียวอยู่แล้วเนาะ นี่ใช้เวลาจักหน่อย ไฟกลางๆครับ ได้กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วครับนี่มาชิมรสชาติต้นฉบับจักหน่อยสิ อืมต้องปรุงรสชาติเพิ่ม จัดจ้านตามชอบใจ ใส่ผงนัวลงไปก่อนเลยหนึ่งกระบวยตามชอบตามมักเนาะบ่ชอบก็บ่ต้องใส่ ปุ่นเลวมาเติมน้ำปลาลงไปตามชอบ นี่ ความเค็มความเค็มขึ้นมาจะได้มีรสจัดจ้านพอดีพอดี ใส่ตามลงไปด้วย พริกสุกหั่นซอยกับพริกแห้ง ใส่ผสมกันเลยตามชอบตามมักครับ โอ้โหกำลังร้อนๆขึ้นมาเลย ปรุงรสชาติลงไปนี่กลิ่นหอมหวนมากๆอืมให้เขาเดือด ให้พริกนี่เขาเปื่อยๆจักหน่อยจะได้เผ็ดๆทั่วหม้อแซ่บๆจัดจ้านครับ หลังจากปรุงเครื่องลงไปเรียบร้อย มาชิมรสชาติอีกครั้งหนึ่ง แซ่บพอดีหรือยัง รสชาติการชอบ ว้าว จัดจ้านจัดจ้านครับพร้อมอยู่พร้อมกิน มื้อนี้ มาใส่ความเปรี้ยวไปด้วยยอดมะขามเปรี้ยวอ่อนๆกระดอกมะขามเปรี้ยวนี่เก็บผสมใส่กันเลยครับ อืม คนให้เข้ากันเลยที่นี่ ความเปรี้ยวจะได้ออกทั่วหม้อ ว้าวสีสันนะครับนี่กลิ่นหอมมากๆเลยชวนหิวครับมาปิดท้ายด้วยนี่ครับนี่ใบผักชีจีนต้นหอมหั่นซอยพอดีปากพอดีคำหอมหอมใส่ลงไปเลย โอ้โหนุ่นเนี่ยเฮ็ดกินง่ายๆบ้านๆเนาะ ตามชอบตามอยากนุ่นเนี่ยสีสันครับ มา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  มากินมาแซ่บนัวๆน้ำกันครับนี่รสชาติจัดจ้านมากๆเลย กินอิ่มกินเต็มน้ำกัน มื้อนี้ครับผม ต้มยำขาหมู เมนูบ้านๆสูตรแบบบ้านๆของเฮาครับ มาครับผมมากิน มาชิมออเดิร์ฟออเดิร์ฟ จัดจ้านจัดจ้านกับข้าวยิ่งดีกับแกล้มยิ่งชอบ เล็บตีนหมู อืมจัดจ้านจัดจ้าน เพิ่มความเผ็ดลงไป กับพริกแห้ง อืมเผ็ดมากๆตาแจ้งจางปัง นี่ ก็พริกสุกด้วยก็ชิ้นหนังขาหมู ว้าวแซ่บมากแซ่บมาก